แนะนำเลยครับ
ครับผมครับหมออัดครับผมชื่อยุรวัฒน์ดวงตานะครับ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านกลึงครับผมอยู่ในเขตพื้นที่ใกล้เคียงกับเคสผู้ป่วยเคสนี้ครับ
สุภาพรแดนดีค่ะ เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแคออกค่ะ เป็นเจ้าของพื้นที่นี้ค่ะ
วิภาวรรณป้องกันภัยค่ะ เป็นพยาบาลวิชาชีพค่ะ อยู่ในพื้นที่นี้ค่ะ
นิพิธพลชาดานะครับ นักพัฒนาชุมชนนะครับ อยู่ในองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกึงนะครับ คอยตรวจสอบดูแลในพื้นที่บ้านกึงและแคออกอยู่ครับ
ชิชยาสุขสมโสดค่ะ เป็นภรรยาของผู้ป่วยนะที่ดูแลผู้ป่วยมาค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับ ตอนนี้ดีขึ้นไหมครับ
การรักษามันมีหลายวิธี แต่ว่าที่ใช้น้ำยาไปก็เป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยบรรเทาอาการแพ้ภูมิตัวเองอะครับ แล้วมันก็จะฟื้นฟูพวกรอยโรคต่างๆ ให้ดีขึ้นนะครับนั่นคือสาเหตุที่ว่าสเปรย์แล้วทำไมถึงดีขึ้น
สำหรับเทคนิคเรื่องที่คุณหมอเพิ่มเติมให้เรื่องของการฉีดพ่นวันละครั้งที่ตรงบริเวณปมกระดูกเนี่ยอันนี้ก็ขอน้อมรับและเดี๋ยวจะแนะนำให้คนไข้ได้มีโอกาสใช้เพิ่มเติมครับผม
สบายใจค่ะ ก็คือมีความสุขคือเห็นเขาแบบเจ็บน้อยลงแล้วก็แผลดีร่างกายเขาดีขึ้น สุขภาพจิตเขาก็ดีขึ้นค่ะ
ข้อเข่าข้อเท้าข้อแขน
ครับ
ถ้าเผื่อว่าไม่ขยับเลยเขาจะงอหงิกไปเลยเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามให้ทำและหลังจากทำแล้วข้อเขาไม่ติดให้เขาออกกำลังกายตัวเองเขาเรียก active
ถ้าฝั่งคุณหมอมีอะไรจะแนะนำเราพร้อมนะคะ รับฟังแล้วเอามาวิเคราะห์แล้วเอามาดูแลเกี่ยวกับคนไข้ว่าเราทำผิดถูกยังไงเผื่อบางครั้งเราความรู้สึกของเราเราเข้าใจว่าเราทำถูกแล้ว แต่ที่จริงแล้วมันไม่ถูกต้องอย่างเงี้ยก็อยากจะให้คุณหมอช่วยแนะนำเราอะค่ะ